กับข้าวกินกันในป่าครับ ขั่วพริก ตำป่น ย่างหมู มีลวกผักนำครับ ขั่วเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย ขนาดใบหนึ่งแมงยังฮ้อน
มันไม่มีแนวจับเนาะ แกะปลาทูใส่ครับทีนี้ เนี่ย ระดับเชฟหัวหน้าเฮ็ดให้กิน <laughs> ลูกน้องนั่งถ่ายกินอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย <laughs> จะเอาเนื้อมันออกไปครับ เอาใส่ครกตำแล้ววันนี้นี่ <laughs> ให้มันแหลกๆ ครับ แต่ว่าพริกหลายนะจังไหน <laughs> บีบบักนาวใช่ครับ
มีน้ำบ่
เนี่ย มีน้ำอยู่ แต่ว่าน่ะใส่ผงชูรสเหรอเนี่ย ทันได้ใส่วะ
ใส่หลายแซ่บหลายนะชูรส
แม่น ของที่ขาดบ่ได้ ของแท้ใส่หลายแซ่บหลายตัวนี้ <laughs> มันสิเบิดเลยเด้อขนาดนั้น ขั้นตอนสุดท้ายครับเนี่ย ต้มน้ำร้อน เอาใส่จังหน่อย